ลูกค้าไม่จำพอลูกค้าไม่จำเขาวิ่งไปซื้อกับอีกคนนึงคนที่เขาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ลูกค้าจำเขาได้ไม่ว่าจะอยู่บนโลกออฟไลน์หรือโลกออนไลน์พอลูกค้าจำเขาได้ลูกค้าก็จะไปซื้อคนที่เขาจำได้คนที่เขาเชื่อใจคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดสิ่งที่เป็นจุดเจ็บมากที่สุดก็คือลูกค้าไม่จำคุณลูกค้าเขาเข้ามาเสพเนื้อหาคุณนะเขามาดูรายละเอียดของคุณนะแต่สุดท้ายเขาจำคุณไม่ได้พอเขาจะไปเลือกใครบางคนที่จะต้องไปซื้อสินค้าเขาเขาจะไปเลือกคนที่เขาเชื่อใจมากที่สุดเดี๋ยวนี้ลูกค้าซื้อสินค้าเขาไม่ได้ซื้อจากตัวสินค้านะเขาไปซื้อตรงไหนรู้ไหมเขาไปซื้อตรงความรู้สึกที่เขามีกับตัวสินค้าการที่ออกมาทำแบรนด์หรือออกมาขายของในยุคนี้มันต้องออกมาทำให้ลูกค้าเชื่อถือเชื่อใจเชื่อมั่นในตัวคุณมากที่สุดและยุคนี้เป็นยุคที่ CEO จะต้องเอาหน้าออกกล้องเป็น CEO ที่จะต้องเป็นผู้นำแล้วมาทำแบรนด์แล้วก่อนที่คุณจะทำธุรกิจไม่ได้เริ่มจากการที่จะตั้งคำถามว่าคุณจะขายอะไรนะก่อนจะเริ่มธุรกิจในยุคนี้ให้ถามกับตัวเองว่าแบรนด์ของเราคืออะไรหรอสร้างแบรนด์ก่อนแล้วถึงจะขาย CEO Branding ผู้นำทำแบรนด์เราจะวางความเห็นยังไงเพื่อให้แบรนด์ของเราไปอยู่ในใจลูกค้าเราไม่จำเป็นต้องผู้ติดตามหลักล้านผู้ติดตามหลักร้อยเน้นยอดขายก็เพียงพอแล้วเพจของบ๊อบบี้ขายไหมยอดติดตามหลักร้อยค่ะแต่ยอดขายหลักล้านมากับบ๊อบบี้บ๊อบบี้ทำได้ทุกคนทำได้